บุญหล่นทับ หวยเหลือเต็มแผง โทรหาลุงลูกค้าเก่าให้ช่วยซื้อ ถูกรางวัลรับ หนึ่งล้านบาท บุญหล่นทับ หวยเหลือเต็มแผง โทรหาลุงลูกค้าเก่าให้ช่วยซื้อ สั่งหวยชุด ห้า ใบ สุดท้ายถูกรางวัลที่สอง รับเงิน หนึ่งล้านบาท เลขท้ายยังตรงกับทะเบียนรถลุงพอดีวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แม่นิ่มเจ้าของแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาล อยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกหก มีผู้โชคดีที่ซื้อสลากหมายเลข สองสองเก้าหนึ่งสองศูนย์ จำนวน ห้า ใบ ถูกรางวัลที่สอง รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทแม่นิ่มเปิดเผยว่าเมื่อเวลาบ่ายสองโมงครึ่งของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อใกล้เวลาสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออก ที่แผงมีสลากเหลืออีกจำนวนมาก จึงโทรหาลูกค้าประจำช่วยซื้อ และในลูกค้าจำนวนนั้นมีลุงสุแก้วโตแก้ว อายุ หกสิบเก้า ปี เจ้าของร้านอาร์ตมอเตอร์ ขอให้ช่วยซื้อ และลุงสุแก้วก็ซื้อหวยชุด ห้า ใบ หมายเลข สองสองเก้าหนึ่งสองศูนย์ ซึ่งมีเลขท้าย หนึ่งสองศูนย์ ตรงกับทะเบียนรถของลุงพอดี จึงสลักชื่อลุงไว้ใต้สลาก จนกระทั่งผลสลากออกพบว่าลุงถูกรางวัลที่สอง จึงโทรศัพท์แจ้งลุงให้ทราบว่าโชคดีถูกรางวัลที่สอง และในเวลา ห้าโมงเย็น ลุงและลูกชายก็เดินทางมารับสลากเพื่อไปขึ้นเงินรางวัลกันต่อไป